ที่บ้าน LPN ตำบลบางคูหลวง อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี ปณท่าน นายณชิดะ คะสุยะ เอกอัครราชทูตวิสามัญ ผู้มีอำนาจเต็มแห่งญี่ปุ่น ประจำราชอาณาจักรไทย เป็นประธานในพิธีเปิดบ้าน LPN เป็นศูนย์ช่วยเหลือส่งเสริมคุณภาพชีวิตแรงงาน โดยมีนายเอกวิทย์มีเพียรรองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี และศาสตราจารย์สุริชัยหวันแก้ว ประธานคณะกรรมการมูลนิธิเครือข่าย ส่งเสริมคุณภาพชีวิตแรงงานร่วมในพิธี พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรม โดยมูลนิธิเครือข่ายส่งเสริมคุณภาพชีวิตแรงงาน หรือ LPN เป็นองค์กรที่มีบทบาทสำคัญยิ่งในการยกระดับคุณภาพการดำเนินการจัดสร้างขึ้นมาเพื่อรองรับและแก้ไขปัญหากลุ่มประชากรข้ามชาติที่เป็นแรงงานข้ามชาติและแรงงานไทยที่ได้รับผลกระทบจากการทำงาน เป็นสถานที่ที่มีการทำงานแบบบูรณาการกับทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐที่เกี่ยวข้องด้านแรงงาน ด้านเด็กและการประสานงานความร่วมมือ แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจสังคม และสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะในจังหวัดปทุมธานี และขยายขอบเขตครอบคลุมทั่วทั้งประเทศไทย